คนฉลาดจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ละทิ้งอดีต มองอนาคต สัมผัสความมหัศจรรย์ของชีวิต นาฬิกาจะบอกเวลา แต่ใจเราจะบอกความหมาย ปราศจากกรอบเวลา สู่ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด อดีตคือบทเรียน อนาคตคือความหวัง แต่ปัจจุบันคือชีวิต จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในปัจจุบัน เรากลับมาเจอกันใน อี พี ที่หกนะครับ ต่อจาก อี พี ที่ห้า สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอในพอดแคสต์ อี พี นี้ครับ อยากจะให้ทุกท่านแต่ละคนนะครับ ย้อนกลับไปฟัง อี พี หนึ่ง จนกระทั่งถึง อี พี ที่หก ก็คือ อี พี นี้เองนะครับทุกคน และแต่ละ อี พี นะครับจะช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับอาณาจักรแห่งมหาปัญญา ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรแห่งมหาปัญญา และเรามาเจอกันในพอดแคสต์นี้ครับ คุณจะเริ่มตระหนักว่าขอบเขตของสติปัญญานั้นมันกว้างใหญ่มาก ไกลเกินกว่าเป็นแค่ความคิด เมื่อคุณเข้าถึงสิ่งเหล่านั้น และคุณจะเข้าใจนะครับว่าความคิดที่คุณคิดนะครับมันเป็นเพียงแค่เศษเล็กเศษน้อยของปัญญา เมื่อเทียบกับความจริงของมหาปัญญาเหล่านั้น เปรียบเทียบเหมือนดังความคิดของคุณเหมือนกับแก้วน้ำ และเปรียบเทียบกับน้ำในมหาสมุทรที่เป็นมหาแห่งปัญญา ความรู้ของคุณที่มีอยู่ในตอนนี้มันเพียงแค่เศษน้ำแค่แก้วเดียว และคุณก็คิดว่าตัวเองฉลาด มีปัญญาล้ำเลิศ เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่าง ท่องแท้ ซึ่งอันที่จริงนะครับทุกคน มันมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าปัญญาของคุณ ปัญญาของคุณที่มีอยู่ในตอนนี้ที่คุณคิดว่ามันฉลาด มันสุดยอด มันอัจฉริยะ มันเป็นเพียงแค่เศษเล็กเศษน้อยของมหาปัญญา และเมื่อคุณตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้คุณจะตระหนักว่าทุกสิ่งมีคุณค่าโดยธรรมชาติ และเริ่มต้นจากความคิดของเราในการเข้าถึงตัวตนของตัวเราเอง นั่นก็คือ Higher Self และสิ่งที่ผมสอน สิ่งที่ผมบอก สิ่งที่ผมแชร์ เป็นมากกว่าคำว่า Higher Self แต่ผมใช้คำว่า Higher Self เพราะว่ามันฟังดูแล้วดูเท่ดีครับทุกคน ซึ่งอันที่จริงมันมีอะไรที่ใหญ่กว่าคำว่า Higher Self ซึ่งสิ่งที่ผมแชร์สิ่งที่ผมแบ่งปันนะครับมันใหญ่กว่าคำว่า Higher Self Higher Self เป็นเพียงแค่คำพูดที่เอาไว้เหมือนกับว่าให้เรารู้จักตัวตนของตัวเราเอง แต่ว่าผมก็ดึงมาใช้เพื่อ ดึงเอาความสนใจของพวกเราเข้ามานั่นเอง แต่สิ่งที่ผมบอกพวกเรานะครับ Higher Self นั้นเพียงแค่เล็กน้อย จิ๊บจิ๊บไม่ได้มีอะไรเลย เมื่อคุณเข้าถึงมหาปัญญาที่ยิ่งใหญ่ Higher Self ก็อาจจะเปรียบเสมือน อะไรดีปห้าปหก มันยังมีอะไรที่มากมายกว่านั้นอีกครับทุกคน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเรานะครับว่าเราจะทำมันได้มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่ผมแชร์สิ่งที่ผมแบ่งปันนะครับ ให้เราเป็นอิสระจากความคิดของเราออกจากกรอบความคิดเดิมๆของคุณ และเลิกคิดว่าตัวเองรู้เยอะได้แล้วนะครับ เลิกคิดว่าตัวเองนี่เป็นผู้มีปัญญาได้ละ เพราะว่าถ้าคุณยังมีความคิดแบบนั้นคุณไม่สามารถเป็นอิสระจากความคิดของคุณเอง คุณยังยึดติดกับสิ่งที่คุณมีอยู่โดยไม่ยอมเอาสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ฉะนั้นในพอดแคสต์ อี พี ที่ผ่านมาผมได้บอกแล้วนะครับว่าวิธีที่เราจะเป็นอิสระจากความคิดของเราให้เราฟังมัน ฟังในสิ่งที่มันกำลังสนทนากับเรา โดยไม่ตัดสินโดยไม่ตำหนิสิ่งที่เราได้ยิน โดยให้ตัวเราเองเป็นผู้สังเกตการณ์ไม่มีอคติในขณะที่คุณกำลังฟังเสียงเหล่านั้น มันกำลัง ดังอยู่ในบทสนทนาอยู่ในหัวของเรา สำคัญอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือให้ความคิดของเรานะครับ มันอยู่เหนือความคิดเหล่านั้น ไม่ให้ความคิดของเราเข้าไปเกี่ยวข้องและยึดติดกับมัน เป็นเพียงแค่ผู้สังเกต และฟังเสียงเหล่านั้น รับรู้ และฟัง การเฝ้าระวังการสังเกตการเสียงในความคิดของเรานะครับ เป็นการมีสติในปัจจุบัน และเป็นตัวตนที่มันลึกกว่าตัวของตัวเรา และเมื่อเราทำแบบนี้ครับ สติของเรามันคือสิ่งที่อยู่ ใต้ความคิดของเราหรือข้างหลังความคิดของเรา และเมื่อเราทำแบบนี้ได้ครับความคิดจะไม่มีอำนาจเหนือเราอีก โดยเราเป็นผู้ฟังและความคิดเราไม่ยึดติดกับมัน ความคิดเหล่านั้นจะสูญเสียพลังงานไปเอง เพราะเราไม่กำลังเติมพลังให้กับมันด้วยการเข้าไปเกี่ยวข้องหรือยึดติดกับมันนั่นเองทุกคนครับถึงเวลาที่คุณจะเป็นอิสรภาพจากทางความคิดของเรา และผมสรุปให้ละ ให้พวกเราเข้าใจจากพอดแคสต์ที่ผ่านมานี่ก็คือช่วงเวลานี้ ลำดับต่อไปนะครับขณะที่คุณกำลังฟังความคิด ให้คุณคำนึงถึงช่วงเวลาปัจจุบัน เป็นแง่มุมที่ลึกซึ้งของการเป็นอยู่ของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำนั้นก็คือ ทำจิตให้ว่าง หลังจากที่คุณก้าวผ่านเป็นอิสระจากความคิดได้แล้ว หลังจากนั้นนะครับ ทำจิตให้ว่าง เป็นสภาวะไร้ความคิด ในตอนแรกคุณอาจจะสัมผัสได้ถึงสภาวะความว่างเปล่า แต่คนที่ฝึกจริงๆนะครับ ก็จะสัมผัสถึงช่วงเวลาสภาวะแห่งความว่างเปล่าชั่วครู่เพียงแค่ไม่กี่ ที่อาจจะสัมผัสถึงสภาวะช่วงไม่กี่วินาทีนะครับ ในช่วงเวลานั้น ไม่กี่วินาทีจริงๆ อย่างไรก็ตามครับทุกคน หากมีการฝึกฝน หากมีการเรียนรู้หรือประสบการณ์นี้จะเพิ่มขึ้น จิตว่างของเรามันจะ ยาวนานขึ้น อาจจะเป็น สามสิบ วินาที อาจจะเป็น หนึ่ง นาที อาจจะเป็น ห้า นาที ความรู้สึกสงบและสงบ ก็จะเกิดขึ้นภายใน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการกลับสู่สภาวะ ธรรมชาติของภายในตัวตนของตัวเราเอง กำลังแยกตัวตนของเราออกจากความเป็นจริงที่ถูกบดบังด้วยความคิดก็หามิได้ และทุกคนครับ เมื่อคุณทำบ่อยๆ ให้ฝึกการมีจิตว่างบ่อยๆ ด้วยการฝึกฝนแบบนี้ครับทุกคน เราจะสามารถเจาะลึก เข้าไปในดินแดนของความสงบนิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุดได้ และเราสามารถสัมผัสได้ถึงความงาม ความงดงามของธรรมชาติ ที่มันแทรกซึมอยู่ภายในตัวเรา และนั่นคือ สภาวะของ ความ happiness ของจิตใจของเรานั่นเอง ในสภาวะไร้ความคิด และเราจะตระหนักรู้ในตัวตนเองมากขึ้น และมากขึ้นกว่าเดิมครับ ตื่นจากความคิดที่แยก ประเภทต่างๆออกได้ คนเราจะมีสติมากขึ้น และคุณจะครองสติได้มากขึ้น และนอกจากนั้นครับ สิ่งนี้กำลังเป็นการเพิ่มความถี่ เป็นความถี่ ในแรงสั่นสะเทือน เป็นความถี่ในการสั่นสะเทือนที่มันหล่อเลี้ยงสนามพลังของร่างกาย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง ในพอดแคสต์ อี พี ต่อไป สำหรับใครที่เคยฟังพอดแคสต์ของผม อี พี ต่างๆนะครับ อาจจะรู้นะครับว่า บางคนอาจจะปะติดปะต่อเรื่องราวได้ คุณอาจจะจำเรื่องราวได้นะครับว่าในร่างกายเรามีสนามพลัง บางคนสามารถเปล่งแสงออกจากร่างกายได้ ฉะนั้นเมื่อคุณฝึกไปถึงระดับหนึ่ง ความถี่ในการสั่นสะเทือนจะหล่อเลี้ยงสนามพลังของร่างกาย ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับ ก็ ใครสนใจเรื่องนี้ครับ ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ชื่อว่า เราสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนของเรานะครับ โดยกาย โดยการเปลี่ยนกายของเรานะครับ เป็นกายสีรุ้ง สามารถย้อนกลับไปฟังได้ ทุกคนครับเรากลับมาใน อี พี นี้ เมื่อเรากำลังเข้าลึกเข้าไปยังดินแดนแห่งความสงบ ขณะที่เรากำลังทำสมาธิ ผมต้องใช้คำว่าสมาธิ เพราะว่าเป็นวิธีเดียวที่เราจะดำดิ่งเข้าสู่ ห้วงลึกแห่งความคิดที่ทำให้จิตเราว่างได้ แต่ว่าวิธีที่ผมเคยแชร์ไปแล้ว ผมไม่ได้ทำสมาธิแบบ สายนั่งสมาธิ ผมมาอีกสายหนึ่งก็คือสายแบบฝรั่ง นั่นก็คือการฟังเพลงจุนจิต นั่นก็คือจุนจิตนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกจิตว่างมาก ทำให้ผมรู้สึกว่าจิตผมนี่แบบมันนิ่งและมีสมาธิจดจ่อ ฉะนั้นมันมีอยู่สองสาย ใครอยากฟังเรื่องนี้ก็สามารถไปฟังย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมจึงได้บอกว่าผมมาอีกสายหนึ่ง ไม่ใช่สายสมาธิ แต่ผมมาอีกสายนั่นก็คือสมัย ซึ่งอาจจะเรียกว่าทางตะวันตกเขาเรียกว่าสายจูนจิตนั่นเองนะครับ ตามหลักปรัชญาตะวันตก ซึ่งเป็นการสัมผัสถึงจิตที่บริสุทธิ์ ในสภาวะนี้ครับทุกคน เราจะรับรู้ถึงช่วงเวลาปัจจุบันของตัวเอง ซึ่งมีพลังมากๆ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันโอ้โห มันมีพลัง เต็มไปด้วยความสงบเป็นพลังบริสุทธิ์อันล้นเหลือเชื่อ ซึ่งเทียบไม่ได้กับความรู้สึกท่าทางของร่างกายเรา และนั่นไม่ใช่ประสบการณ์ที่เอาแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลางนะทุกคน ต้องระวังให้ดี คนที่มาจากสายสมาธิในการนั่งจะมีปัญหาเรื่องนี้ จิตมันจะไม่ค่อยนิ่งครับ มันจะฟุ้งแล้วก็ มันก็จะหลงวังวนอยู่ที่ผมพยายามอธิบายให้พวกเราเข้าใจนะครับว่าบางครั้งจิตเรามันก็ทำให้เรา คิด คิด คิดเขาเรียกว่าอะไร คิดอะไรนะ คือคิดเองอะ คิดว่าตัวเองกำลังมีความสุข คิดว่าตัวเองกำลังจิตนิ่งแล้วตอนนี้ แต่เป็นสภาวะ ถ้ามันลักษณะคุณเอาตัวเองเป็นประสบการณ์และเอาเป็นศูนย์กลางของตัวเองนะครับ สภาวะนี้เขาเรียกว่าสภาวะอยู่เหนือตนเอง ถ้าคุณสามารถทำได้นะ ก็จะเรียกว่าอยู่ในสภาวะอยู่ในการเหนือตนเอง ก็ถือว่าผ่าน เพราะอะไร เพราะว่ามันกำลังจะพาคุณไปไกลกว่าความคิดของคุณก่อนหน้านี้ที่เรียกว่าคำว่าคุณนั่นเอง เมื่อใดตามที่คุณไม่มีคำว่าคุณ แสดงว่าคุณไประดับเหนือละ เมื่อใดก็ตามที่คุณยังเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอะไรบางอย่างอยู่ คุณก็ยังคงเป็นคุณอยู่ และนี่คือแก่นแท้ของความเป็นตัวคุณ ซึ่งไม่สามารถเข้าใจด้วยความคิด แต่สามารถเข้าใจด้วยการฝึกปฏิบัติในการเข้าถึงตัวตนของตัวเราเอง ซึ่งเป็นตัวตนอันสูงสุด หลังจากที่เราสังเกตและฟังความคิดของเราเองแล้วนะครับทุกคน เราสามารถ ทำให้จิตเราว่างเปล่า ต่อไปนี้นะครับตามสัญญาที่ผมได้ ให้กับพวกเราไว้นะว่าผมจะให้เทคนิคง่ายๆนะครับในการมุ่งความสนใจของเราไปในช่วงเวลาปัจจุบัน และ ทำให้ใจเรานะครับยึดไม่ใช่ยึดนะทำให้ใจของเราอยู่กับปัจจุบัน เพราะเป็นช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่คุณจะ สามารถทำแบบนี้ได้ ต้องอยู่ปัจจุบันเท่านั้นถ้าจิตไปอยู่ช่วงอื่นไม่สามารถทำได้ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ หลักการปฏิบัติช่วยให้คุณมีสติและหลุดพ้นจากกิจกรรมใดๆของจิตใจนะครับมันคือช่วงเวลาปัจจุบันและเป็นช่วงสภาวะไร้ความคิดที่ตระหนักรู้ในตนเองมากขึ้นและนี่คือแก่นแท้ของการทำสมาธิ อืม เข้าใจหรือยัง และต่อไปนะครับเรามาดูวิธีทำ Workshops แบบง่ายๆนะครับ และต่อไปนี้นะครับ คุณจะเข้าใจวิธีที่จะสามารถทำสมาธิแบบง่ายๆดังต่อไปนี้ครับทุกครั้งที่คุณกำลังล้างมือนะครับ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปขณะที่คุณกำลังล้างมือครับ เพราะว่านี่คือวิธีล้างมืออย่างมีสติ สัมผัสทุกประสาทสัมผัสเพื่อขจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกายของคุณ ทุกคนครับปกติเวลาเราล้างมือเนาะ มันก็เป็นวิธีการง่ายๆมีประสิทธิภาพในการปกป้อง หรือว่าล้างมือให้สะอาดนั่นเองนะครับต่อไปนี้ครับมันจะไม่ใช่การล้างมือแบบธรรมดาอีกต่อไป สิ่งนี้เราเรียกว่าการล้างมืออย่างมีสติหมายความว่ายังไง การล้างมืออย่างมีสติ การล้างมืออย่างมีสติหมายถึงการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า อันได้แก่อะไรครับ คุณมองเห็น คุณได้ยิน คุณสัมผัส คุณได้กลิ่น คุณรับรู้รส ฉะนั้นนี่คือการล้างมืออย่างมีสติ และการล้างมือของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพื่อให้คุณมั่นใจในการทำความสะอาด มืออย่างทั่วถึงการล้างมืออย่างมีสติ หนึ่ง คุณมองเห็น มองดูที่มือของคุณก่อน หลังการล้าง ตรวจดูให้แน่ใจนะว่าคุณทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของมือของคุณ เป็นที่เล็บซอกเล็บซอกนิ้วหลังมือ สังเกต น้ำมันกำลังไหลผ่านมือของคุณอย่างไร ขณะที่คุณกำลัง สังเกตว่าน้ำกำลังไหลผ่านมือของคุณอย่างไร คุณรู้สึกอะไร คุณมั่นใจได้ว่าน้ำไหลผ่านทุกส่วนมือของคุณอย่างทั่วถึง มองเห็น และสัมผัส หลังจากนั้นคุณเกิดอะไรขึ้นครับ คุณจะได้ยินเสียงอะไรครับ คุณจะได้ยินเสียงของน้ำไหลจากก๊อกน้ำ เสียงน้ำไหลที่มันสม่ำเสมอ บ่งบอกว่าคุณกำลังล้างมือด้วยแรงน้ำที่เหมาะสม คุณใช้สบู่ที่ถูกับมือของคุณอาจจะเกิดฟอง สิ่งนี้บ่งบอกว่าคุณกำลังทำความสะอาดอย่างทั่วถึง มันคือการสัมผัส เอามือของคุณมาประสานกัน กำลังล้างกำลังทำความสะอาด มันคือการสัมผัส สัมผัสสบู่บนมือของคุณ และคุณรับรู้ถึง นิ้วมือ นิ้วมือ สัมผัสของสบู่ และคุณเริ่มมั่นใจว่าทุกสัมผัสทุกส่วนของมือ ถูถูเข้าหากัน แรงเสียดทานระหว่างมือมั่นใจได้ว่าทุกอย่างสะอาดและทั่วถึง เป็นการล้างมือด้วยความสะอาด และเมื่อคุณสัมผัสถึงความน้ำ น้ำจะเป็นลักษณะยังไงครับ คุณเปิดน้ำอุ่น คุณก็จะรู้ว่าเป็นน้ำอุ่น หากคุณเปิดน้ำเย็น คุณจะรับรู้ว่าเป็นน้ำเย็น เห็นไหมครับทุกคน การล้างมืออย่างมีสติคืออะไรครับ สัมผัสประสาททั้งห้าของคุณ มันต้องรับรู้ การมองเห็น การได้ยิน การสัมผัส การได้กลิ่น การได้รับรู้รส คุณได้กลิ่นอะไร กลิ่นของสบู่ กลิ่นมะนาว กลิ่นสไลด์ กลิ่นสบู่ที่คุณใช้ กลิ่นหอมของสบู่แต่ละยี่ห้อ บ่งบอกว่าคุณกำลังใช้สบู่ที่เหมาะสม กินส้ม กินมะนาว กินมะกรูด ดมกลิ่นของมือ ดมกลิ่นมือของคุณครับ หลังจากที่ล้างเสร็จ คุณจะรับรู้ถึงอะไรครับ ความใหม่ ความสดชื่น ความหอมสะอาด บ่งบอกว่าเฮ้ยคุณล้างมืออย่างมีสติ และนี่คือเทคนิคการทำทุกอย่างอย่างมีสติ และนี่เป็น Workshops แรกและเป็นตัวอย่าง และคุณสามารถเอาตัวอย่างแบบนี้ไป adapt ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ โดยทำตัวของเราให้มันสอดคล้องกับชีวิต ขณะที่กำลังเดิน ตาคุณมองเห็นผู้คน ได้ยินเสียงรถเสียงอะไรก็แล้วแต่ ได้ยินเสียงธรรมชาติ เสียงใบไม้ เสียงลมพัด ลมพัด สัมผัสอะไร สัมผัสกายของคุณ ความร้อน ความเย็น ต่อไปนี้นี่คือสิ่งที่คุณสามารถนำไป adapt ปรับปรับใช้ได้ ปลูกฝังการมีสติแบบนี้ในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของคุณ ทุกครั้งที่คุณกำลังล้างมือ เริ่มต้นแบบนี้ ขณะที่คุณกำลังอาบน้ำ ก็นำมา adapt ปรับใช้ ขณะที่คุณกำลังน้ำจากฝักบัวกำลังไหลผ่านร่างกายของคุณ คุณรู้สึกอย่างไร สิ่งเหล่านี้ครับ มันคือสติในทุกย่างก้าวในชีวิตของเรา ทุกลมหายใจของเรานั่นเอง มีสติอยู่กับปัจจุบัน เห็นไหมครับ เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ฉะนั้นเกณฑ์วัดในระดับความสงบภายในของตัวเรามันไม่มี แต่ว่าขั้นตอนที่สำคัญในการเดินทางสู่แสงสว่างแห่งปัญญา คือการเรียนรู้ที่จะหลุดพ้นและละทิ้งความผูกพันทางความคิด ทุกครั้งที่จิตว่าง แสงสว่างแห่งปัญญามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นคือกฎ ทุกครั้งที่จิตว่าง แสงสว่างแห่งปัญญาจะสว่างขึ้นนี่เป็นกฎ วันหนึ่ง คุณจะเริ่มเข้าใจ สิ่งนี้กำลังบ่งบอกว่าคุณกำลังก้าวหน้า ฉะนั้นยิ่งคุณเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณจะเริ่มเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ทุกคนครับ เมื่อคุณปฏิบัติเช่นนี้ ให้เราเริ่มตระหนักรู้ สิ่งนี้กำลังนำเราไปสู่การถูกนำไปสู่แสงสว่างแห่งปัญญา จงสร้างนิสัยในการมีสติ มองเห็นสัมผัส กลิ่นรับรู้ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉัน คำถามนี้ ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นอะไรกับฉัน คำถามนี้จะแนะนำตัวคุณเองไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่อย่าวิเคราะห์ เพียงแค่สังเกตและเฝ้าดู ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉัน ขณะที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ ยุงกัดร้อน เปิดพัดลม แอร์ เย็นสบาย ตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นกับฉัน อย่าวิเคราะห์ เพียงแค่สังเกต ฉะนั้นการปลูกฝังการแสดงตัวตนที่แน่วแน่ภายในตัวเราเป็นการสัมผัสถึงพลังแห่งอารมณ์ หากว่ามีอารมณ์ค้าง หมายความว่าคุณมีอารมณ์ค้างอยู่ในปัจจุบัน ให้ดำดิ่งลึกเข้าไปในสนามพลังงานของ ร่างกายภายในของตัวเรา และนั่นคือประตูที่คุณต้องเข้า และประตูนี้มี อยู่จริง ทุกคนครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ที่ผมอยากจะ ทำให้เราเข้าใจมากขึ้น นั่นก็คืออีโก้ของเราก็จะเป็นอุปสรรค การคิดว่าตัวเองรู้เยอะก็อาจจะเป็นอุปสรรค อีโก้ คิดว่าตัวเองรู้เยอะ และอีกอย่างหนึ่งครับ ไม่ใช่ทั้งอีโก้ ไม่ใช่ทั้งการคิดว่าตัวเองรู้เยอะ บางคนก็เกิดความกลัว กลัวว่าจิตใจจะ วิตกกังวล อาจจะความรู้สึกว่าไม่สบาย รู้สึกกังวล วิตกกังวล หงุดหงิด กลัว กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นบางครั้งเมื่อเรากำลังคิด สามอย่างนี้ นั่นก็คืออีโก้ของเรา การที่เราคิดว่าเรารู้เยอะ การที่เรากลัว สิ่งเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้น แต่คุณอาจจะกลัว ว่าจะทำไม่ได้ อาจจะกลัวว่าจะไม่สำเร็จ หรืออาจจะเป็นลักษณะกดดันตัวเอง ความคิดของคุณอยู่ในอนาคต เป็นการสร้างพื้นที่สำหรับความกังวลมากเกินไป และคุณก็ไปยึดติดกับความคิดเหล่านั้น และคุณก็กำลังจะสูญเสียพลังแห่งความเรียบง่ายของช่วงเวลาปัจจุบัน เราสามารถจัดการสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เราไม่สามารถจัดการความคิดของเราในอนาคตของเราได้ แต่มันสามารถเกิดขึ้นในปัจจุบันของเราเท่านั้น ตราบใดที่คุณยังยึดติดกับ การ มีอีโก้ของคุณ มันก็จะเข้าควบคุม และสิ่งนี้นะครับ มันจะมีบางอย่างร่างกายของเราจะมีกลไกป้องกัน ฉะนั้นสมองของเราจะมีระบบป้องกัน เมื่อคุณมีอีโก้ และคุณไม่ได้เข้าถึงความเป็นธรรมชาติที่แท้จริง ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่เราอาจจะคิดว่า เราสามารถรับรู้ด้วยตัวของตัวเราเอง และเราจะป้องกัน และเราจะโปรเทค เราจะรับรู้ว่า สิ่งนี้เราไม่ต้องการ ฉะนั้นเมื่อเราเกิดอีโก้ ความคิดอารมณ์ของเราก็เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นเหมือนตัวตนจอมปลอมของเราก็ได้ ที่เป็นกับดักบางอย่างกับตัวเราอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น ทุกคนครับ ก่อนที่ผมจะจบใน อี พี นี้นะครับ แสงสว่างแห่งปัญญาคือการขจัดภาพลวงตาของคำว่า อวิชชา ในตัวตนของเราได้ ฉะนั้นในเวลาที่เราจะขจัดภาพลวงตาของอวิชชาของตัวเราเองได้หรือยัง ปลดปล่อยตัวเองออกจากกรอบความคิดที่มันจำกัด คุณกำลังป้องกันตัวเองจากอะไรอยู่ในตอนนี้ คุณกำลังป้องกันตัวเอง จากตัวตนจอมปลอมของคุณอยู่อย่างนั้นหรือ รูปภาพที่คุณสร้างขึ้นโดยความคิดของคุณ เรื่องราวสมมติที่คุณสร้างมันขึ้นมา ด้วยการสร้างสติ ต่อไปนี้นั่นคือสัมปชัญญะของคุณ และมันจะหลุดพ้นจากขอบเขตความคิดเหล่านั้น ฉะนั้นภาพลวงตาเหล่านั้นเราจะไม่รู้ตัวว่าเราจะสลายมันไปได้มากน้อยแค่ไหน และและเขาเรียกว่าจุดสุดยอดของเกมความขัดแย้งสิ่งนี้นะครับ มันคืออำนาจที่มันอาจจะกัดกร่อนความสัมพันธ์ของตัวตนของตัวเรา อำนาจของผู้อื่นที่เราอาจจะมองเห็นบางสิ่งบางอย่าง มันก็คือตัวตนจอมปลอมของตัวเรา พลังที่แท้จริง ที่คุณสามารถเอาชนะมันได้นั่นก็คือ การมีสติ ในตอนนี้เดี๋ยวนี้และมุมมอง มุมมองใหม่ ฉะนั้นหลายคนนะครับเกิดภาพลวงตาของการไม่รู้ในตัวตนของตัวเอง มันจึงเป็นการกัดกิน ความสัมพันธ์ของตัวคุณ กัดกินความสุขของคุณ เป็นเกมแห่งความขัดแย้ง และอำนาจลวงตาที่ทำให้เราคิดว่าเฮ้ยเราสามารถควบคุมผู้อื่นได้ เราคือคนที่เข้มแข็ง แต่แท้ที่จริงแล้วพลังนั้นอยู่ภายในตัวเรา มันคือช่วงเวลาปัจจุบันต่างหากที่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นเมื่อเรามีพลังเมื่อใดเราจะเข้าใจธรรมชาติของตัวเราเอง เมื่อเราตื่นรู้สู่ความเป็นจริงของภาพลวงตาของอำนาจ ภายนอกสิ่งเหล่านั้นจะสลายไป เราจะค้นพบพลังที่แท้จริง ที่มาจากภายในพลังที่มาจากความรู้ ที่แท้จริง ฉะนั้นบางครั้งความคิดของเรามักจะแสวงหาการปฏิเสธปฏิเสธปัจจุบัน และปรารถนาที่จะวิ่งหนีหลบหนีไปอนาคตหรือว่าย้อนกลับไปอดีตคิดถึงแต่เรื่องราวที่เป็นอดีต ยิ่งยึดติดกับความคิดมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งทุกข์ทนทรมานมากขึ้น ฉะนั้นยอมรับปัจจุบันของคุณนะครับ มันคือการหลุดพ้นความไม่รู้ในตัวตนเอง หากคุณไม่ต้องการสร้างความทุกข์ให้ตนเอง หากคุณไม่ต้องการสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่น หากคุณไม่ต้องการเพิ่มภาระให้กับคนอื่น หากคุณไม่ต้องการเพิ่มภาระให้กับตนเอง ให้คุณละเว้นจากอดีตที่มันค้างคาอยู่ในตัวเรา สิ่งที่มันขมขื่น สิ่งที่มันทำให้เราเจ็บปวด สิ่งที่เราปล่อยวางไม่ได้ ฉะนั้นคุณกำลังสร้างเวลาเกินความจำเป็นในชีวิตประจำวัน และสิ่งนี้นะครับ มันกำลังกัดกร่อนความสุขของเรา เป็นการสร้างเวลาที่เกินกว่าจำเป็น ถึงเวลาที่คุณจะหยุดสร้างเวลาอย่างไร ถึงเวลาที่เราจะหยุดสร้างเวลาเกินความจำเป็นในชีวิตของเรา ในประจำวันอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน อี พี ต่อไป วิธีที่เราจะหยุด สร้างเวลาเกินความจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรา เพื่ออะไร เพื่อลดความทุกข์ให้กับตัวเราเอง เพื่อลดภาระของตัวเราเองกับผู้อื่น และการสร้างเวลาหมายถึงอะไร และเราจะหยุดสร้างเวลาของเราได้อย่างไร เราจะกลับมาเจอกันใน อี พี ต่อไป ทุกคนครับ ก่อนที่ผมจะจบใน อี พี นี้ครับทุกคน กาลเวลาเป็นเพียงมายา จงอย่าหลงติดกับดัก สามารถเข้าถึงตัวตนแห่งปัญญาได้คือปัจจุบัน มันคือการสัมผัสความแท้จริงของชีวิต ตื่นรู้จากมายาค้นพบตัวตนที่แท้จริง หลุดพ้นจากกรอบเวลา สู่ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด เรื่องราวใน อี พี หน้าจะสนุกมากๆครับทุกคน สติจะช่วยให้เราสังเกตความคิดของเรา สติของเราจะช่วยให้เราสังเกตอารมณ์ของเรา สติจะช่วยให้เราสังเกตความรู้สึกของเรา โดยไม่ต้องตัดสิน มันจะช่วยให้เราตระหนักถึงรูปแบบและแนวโน้มที่จะทำให้เรา ออกจากภาพลวงตาของกาลเวลา โอ้ สนุกครับทุกคน และ เราค่อย กลับมาเจอกัน เดี๋ยวมันจะไหลไปเรื่อยนะครับทุกคน อดีตคือบทเรียน อนาคตคือความหวัง แต่ปัจจุบันคือ ชีวิต จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในปัจจุบัน สวัสดีครับ